สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไขประเด็นดังครับเราตามต่อหลังจากคุณณัฐวุฒิออกมาพูดทำนองว่ามีนายกมาตรา 7 ซึ่งเรียกว่านายกเถื่อนและมีหลายรายชื่อปรากฏซึ่งหนึ่งในนั้นมีท่านพลากรสุวรรณรัตน์ปรากฏเป็นโผรายชื่อด้วยเนี่ยครับคุณณัฐวุฒิก็บอกว่าเดี๋ยว 26 มีนาคมเนี่ย จะเปิดเผยบุคคลที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับกปปส.รวมถึงได้รับประโยชน์จากพรรคประชาธิปัตย์ช่วงเป็นรัฐบาลออกมาให้สังคมดูนะฮะทางฝั่งของท่านพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับหลังจากที่มีปรากฏเป็นรายชื่อบุคคลที่อาจจะเป็นนายกมาตรา 7 หรือนายกคนกลาง ตัวคุณพลากรบอกครับบอกว่าเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวข้องด้วยผมเป็นองคมนตรีมา 12 ปี ถือเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตแล้ว ไม่ปรารถนาที่จะเป็นอะไรอีกผมไม่เกี่ยวข้องด้วยผมมีตำแหน่งที่สำคัญยิ่ง ผมจะเป็นได้ยังไงถ้าผมไม่สมัครใจไม่ลาออกใครจะเสนอชื่อ เวลานี้ตนเองนั้นภูมิใจสูงสุดในชีวิตแล้ว อย่างอื่นไม่สำคัญไม่อยากเป็นอยู่ไม่อยากเป็นอยู่ๆก็เอาชื่อขึ้นมาผมนั้นรับใช้พระองค์ท่านมาและจะขอรับใช้ไปตลอดชีวิตถ้าไม่สมัครใจใครจะมาบังคับ การเมืองอย่ามายุ่งกับผมเลยคุณพลากรก็บอกว่าส่วนเรื่องที่ว่าได้พบกับคุณสุเทพก็เป็นเรื่องจริงเมื่อประมาณสัก5 เดือนที่แล้วหลังจากนั้นไม่เคยติดต่อกันเลยนี่ฮะท่านก็บอกแบบนี้ว่าอย่าเอาผมมาเกี่ยวข้องอย่ามาโยงนู่นโยงนี่ผมไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ ล่าสุดผบ.ทบ.ถูกผู้สื่อข่าวถามเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่ามีปรากฏเป็นรายชื่อว่าจะเป็นนายกคนกลาง ถ้าเกิดมีการปฏิวัติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.ก็พูดถึงกรณีนี้ครับนักข่าวไปถามบอก ต้องไปถามคนพูด เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ใช่เรื่องของตนหากไม่ใช่เรื่องจริงคิดขึ้นมาเองการพูดที่ไม่มีหลักฐานใช้การวิเคราะห์ทำให้เกิดความเข้าใจผิดดูหมิ่นเกลียดชังถือว่าไม่เป็นธรรมละเมิดความเป็นส่วนตัวคนพูดต้องไปหาทางแก้ปัญหาของตัวเองให้ได้เสียก่อนทั้งคดีความเรื่องข้าว อย่ามาพูดทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เมื่อถามว่านายณัฐวุฒิระบุว่าพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกคนกลางผบ.ทบ.บอกว่าเขาตั้งตนได้ไหม ถ้าตั้งไม่ได้แล้วจะมาถามว่าจะมาถามทำไม จะให้ไปเป็นนายกด้วยกติกาไหน เมื่อถามว่ามีชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นแคนดิเดตด้วยพลเอกประยุทธ์บอกว่าท่านไม่เคยบอกว่าอยากจะเป็นอะไรไม่มีคนมาขอร้อง มีแต่คนพูดกันมากต้องการหวังผลอะไรตนไม่เคยคุยอะไรเรื่องนายกคนกลางทั้งนั้นมีเสียงนะฮะ
คือการจะพูดจาอะไรออกไปเนี่ยนะผมว่าสังคมเขาก็ฟังอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านพูดจาที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องที่คิดขึ้นมาเอง เป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุมีผลเนี่ยมันก็เหมือนกับดูถูกคนฟังนะ อันที่สองก็เป็นการเอาเปรียบผู้ที่ท่านกล่าวถึงเพราะเขาไม่มีโอกาสมาตอบโต้ หรือมาชี้แจงผมก็อาจจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขา แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกท่านทุกท่านเป็นบุคคลผู้มีเกียรติทั้งสิ้น ดังนั้นการพูดจาอะไรที่ไม่มีหลักมีฐานใช้การประเมินเอาวิเคราะห์เอา แล้วมาทำให้เกิดความไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดต่อสังคมประชาชน ดูถูก ดูหมิ่นเกลียดชัง ผมว่าเป็นไม่เป็นธรรมนะสองเรื่องที่ผมอยากจะเตือนไว้ ก็คือดูถูกคนฟังสองก็คือไม่ให้เกียรติเขา แล้วก็เป็นละเมิดความเป็นส่วนตัวของเขาแม้กระทั่งของผม นะเพราะฉะนั้นผมไม่ตอบประเด็นนี้ก็ไปถามคนพูด
ผบ.ทบ.ก็ตอบงี้นะฮะส่วนเรื่องของกรณีปปช.ที่ทางกวป.ไปปิดล้อมเนี่ยเมื่อวานนี้คุณสรรเสริญพลเจกเลขาธิการปปช.ก็พูดถึงกรณีคนร้ายยิง M79 เข้าใส่อาคารสำนักงานปปช.เมื่อคืนวันที่ 24 มีนาคมบอกว่าเป็นการจงใจแสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยมุ่งกระทำการข่มขู่การทำงานของปปช.ซึ่งยอมรับว่าส่งผลต่อขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ในเรื่องความปลอดภัยแต่เจ้าหน้าที่ปปช.จะยังคงทำงานตามปกติ เลขาปปช.บอกครับว่าส่วนการที่กลุ่มเสื้อแดงกบป.ชุมนุมปิดทางเข้าออกสำนักงาน ทำให้กรรมการปปช.ไม่สามารถเข้ามาประชุมได้ จึงต้องจัดหาสถานที่สำรอง เนื่องจากไม่อยากสร้างเงื่อนไขให้เกิดการเผชิญหน้า อย่างไรก็ตามยอมรับว่าการข่มขู่คุกคามไม่ให้ปปช.ทำงานได้สะดวกเนี่ยอาจจะส่งผลให้การทำงานของปปช.เกิดความล่าช้าบ้าง แต่ยืนยันว่าการทำงานที่ผ่านมาปปช.ทำงานตรงไปตรงมาไม่มีธงล่วงหน้าว่าไปตามหลักฐานข้อเท็จจริงไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนี่ครับ ขณะเดียวกันกรณีที่ทีมทนายความนายกทำเรื่องขอให้เปลี่ยนตัวอาจารย์วิชาออกเพราะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนทำนองมีอคติ มีเหมือนกับ เสียดสีอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยทางเลขาธิการปปช.บอกว่าที่ประชุมปปช.พิจารณาเรื่องคำร้องทีมทนายความนายกแล้ว ที่ขอเปลี่ยนตัวอาจารย์วิชา หลังจากประชุมเสร็จที่ประชุมปปช.มีมติยืนยันตามเดิมคือให้นั่งเป็นองค์คณะไต่สวนต่อไป เนื่องจากเห็นว่าเหตุผลที่ทีมทนายความนายกอ้างมาว่าคุณวิชาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงผู้ถูกกล่าวหาลักษณะเย้ยหยันมีอคติเอ็นเอียงนั้นฟังไม่ขึ้น จึงไม่เป็นเหตุเป็นผลตามกฎหมายให้เปลี่ยนตัวอาจารย์วิชาออกจากองค์กรคณะไต่สวน ซึ่งจะทำหนังสือแจ้งให้ทีมทนายความนายกรัฐมนตรีทราบต่อไปส่วนกรณีที่นายกรัฐมนตรีต้องมาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา ในวันที่ 30 มีนาคมเนี่ยจนถึงขณะนี้นายก ยังไม่มีการติดต่อมาปปช.ก็ต้องดูก่อนว่าถึงเวลามาชี้แจงไหมนะครับและจะประชุมกันอีกรอบหนึ่งครับส่วนเรื่องของ M79 ล่าสุดเนี่ยไปลงบ้าน คุณสุเทพที่พุทธมณฑลสาย 2 ทางคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกปปส.ก็บอกว่าได้รับแจ้งจากคุณแม่คุณศรีสกุลพร้อมพันธ์บอกว่าตอน 6:45 ตอนเย็นวันที่ 25 มีนาคมเนี่ย คนร้ายยิงระเบิด M79 ใส่บ้านพักย่านพุทธมณฑลสาย 2 เป็นครั้งที่ 3 แล้ว ระเบิดไปตกลงบริเวณหลังบ้าน ระหว่างเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้าน ตนก็สั่งให้รปภ.ของ บ้านเนี่ยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ โดยคาดการณ์ว่าคนร้ายยิงมาจากทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี อย่างไรก็ตามจะไม่แจ้งความดำเนินคดีเพราะตอนที่มีคนร้ายยิง M79 ใส่บ้านรอบแรกเนี่ยให้ตำรวจมาตรวจสอบ ทางคุณเอกนัฏเนี่ยกังวลใจครับ ว่า พอเข้ามาตรวจสอบแล้วเดี๋ยวจะวัดระยะยิง ไม่ไว้ใจตำรวจฉะนั้นก็เลยไม่แจ้งความปล่อยมันไป ไม่กระทบขวัญกำลังใจยังสู้ต่อได้นะเขาบอกไม่หวั่นเกรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดผบ.ทร.พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วตั้งทีมเฉพาะเลยฮะไล่ล่ามือ M79 เลย เนี่ยครับ เพราะโดนไปหลายที่แล้วปปช.สำนักงานศาล องค์กรอิสระ มือยิงเนี่ยไม่เกรงกลัวกฎหมายยิงถล่มคนหลายจุดไม่เลือกหน้าเลยตั้งทีมไล่ล่าเฉพาะ คนที่ยิง M79 เพื่อไปดูซิว่าใครเป็นคนทำนี่ส่วนหนึ่งนะครับ ปิดท้ายคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ทางกปปส.เดินวันที่2มีฝนตกเหมือนกันนะครับ โดยทางคุณสุเทพ เทือกสุบรรณเป็นแกนนำก็เดินท่ามกลางทีมรักษาความปลอดภัยเข้มงวด ก็ระวังตัวเหมือนกันเพราะว่าเกรงว่าจะมีการยิงอะไรลงมาจากพื้นที่สูงหรือตึกร้างบางจุด ก็มีการส่งกาดชุดลาดตระเวนเนี่ยไปล่วงหน้า คุณสุเทพพร้อมแกนนำก็ใช้เส้นทาง เดิน จากถนนพระราม 4เลี้ยวซ้ายเข้าถนนวิทยุผ่านแยกเพลินจิตเลี้ยวขวาเข้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่เมื่อมาถึงหน้าอาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ก็มีพนักงานของการท่องเที่ยวลงมาเป่านกหวีดตะโกนให้กำลังใจกปปส.พร้อมข้ามถนนมามอบเงินสดที่เย็บร้อยติดกันให้คุณสุเทพ ที่ด้านหน้าโรงเรียนเซนต์ดอมินิก ระหว่างที่เดินเนี่ยก็มีฝนตกเป็นช่วงๆเนี่ยนะครับแต่ว่าทีมงานเนี่ยตั้งเป้าวางแผนไว้ว่าเดินเร็วเพราะว่า เกรงจะกระทบจราจรก็อยากจะเดินเร็วขึ้นนะครับคุณสุเทพก็ขึ้นเวทีเล่าให้ฟังบอกว่าที่เดินวันนี้เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะได้เงินรวมทั้งหมด 1,3,440 บาท และเล่าต้นทุนให้ฟังบอกว่าการชุมนุมเนี่ยมันมีต้นทุน มีค่าอาหารค่าครัวสูงเยอะ วันหนึ่งเนี่ยนะครับค่าอาหารตกประมาณวันหนึ่ง 1.7 ล้านถึง 1.8 ล้าน เราใช้จ่ายให้ประหยัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกบาททุกสตางค์ที่เราใช้มา5 เดือนไม่เคยติดหนี้นายทุนที่ไหนไม่มีท่อน้ำเลี้ยงที่ไหนที่เราต้องไปกังวลตนและเพื่อนๆไม่เคยโทรไปขอเงินใครแม้แต่บาทเดียวมีแต่คนเดินมาบริจาค ที่ต้องเปิดเผยก็เพื่อบอกให้บรรดาสมุนบริวารระบอบทักษิณเข้าใจ เพราะเห็นแล้วทุเลศที่บอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นท่อน้ำเลี้ยง เพราะเราไม่เคยไปรบกวนใครไม่เคยไปขอสตังค์ใครและตนประกาศเลยว่าเราสู้ได้นานไม่ต้องกลัวเงินหมดก็สู้แบบนี้ก็มีประชาชนมาร่วมสนับสนุนการต่อสู้ของกปปส.แล้วก็จะเดินแบบนี้ต่อเนื่องจนถึงวันศุกร์วันเสาร์นัดระดมพลใหญ่ 29 มีนาคม ก็จะมีประชาชนที่ไปชักชวนเนี่ยครับมาร่วมกับกปปส.เดินระดมกันชื่อว่าเดือนเมษายนนี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะร้อนระอุหน่อยเนื่องจากมีคดีความหลายคดีปปช.อาจจะ วินิจฉัยออกมามีมติชี้มูลบรรดาสสสวที่ไปลงโหวตกรณีที่มาสวเนี่ยนะครับอาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าในช่วงเดือนเมษารวมถึงนายกรัฐมนตรีไปชี้แจงเรื่องจำนำข้าวจะชี้มูลเดือนเมษาไหมติดตามดูฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ